กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น ห้า และรอง สอง นะคะ งวดที่แล้วเด่น ห้า ที่แอดให้ไป อันนี้เข้านอยเฉพาะกิจนะ สองตัวล่าง ห้า อ่า สองตัวล่าง เก้า ห้า นะคะ สรุปเด่น ห้า เข้าแค่นอยเดียวนะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขรองงวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้าค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้วเนาะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข สามสี่ นะ อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวบน สามสี่ นะคะ แล้วก็ยังจะเข้านอยปกติ สอง ตัวบนเช่นกัน เพราะว่าผลหวยออกตัวเดิมเลยก็คือ สามสี่ นะคะ แล้วก็ยังจะมีตัวเจาะอีกตัวหนึ่งที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข หกเจ็ด นะ อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจ อ๋อ ขอโทษ เข้านอย วี ไอ พี นะคะ สอง ตัวบน หกเจ็ด นะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่อวานเข้าตรงๆนะคะ เข้าทั้งหมด สาม นอยเลยนะคะ ก็โชคดีกันไปนะคะ รับกันไปเต็มๆในส่วนของตัวเจาะที่แอดให้ไป แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อย่างที่แอดจะพูดเสมอนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยก็หลุดในส่วนของกลุ่ม ตัวเจาะมาวันนี้เลขเด่นกับเลขรองก็หลุดแต่ว่าเข้าในส่วนของตัวเจาะก็คือเข้ากันไปตรงเอ่อตรงๆเลยนะคะสอง สามนอยเนาะ แล้วยังไงถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝุ่นเยอะนะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ โอเคค่ะเรามาลุ้นกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางของ หวยฮานอยงวดประจำวันที่หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น สี่ รอง หนึ่ง ตัวเจาะ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ สอง สี่ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด และ เจ็ด สาม ชุดสามตัว สี่ เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง แปด หก เจ็ด และ สี่ สี่ หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ